สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
ฝั่งเราฝั่งลงฝั่งเรามีด้วย
ตัว
ฝั่งโน้นนะ
แรก
ตัวร้านเหรอ หัวเครื่องนะ นี่อยู่ไหนนะ ข้างนอก
Watch out!
น็อก อุ้ยอุ้ย เอ๊ะอยู่ไหน โอ้ทางนู้น
น่าจะบนเขาอะ
ทางบ้านนู้น
บน น่าจะตรงไอ้นี่อะตรงบ้านหักบ้านแตก เสียงยิงไมค์กับโปรเลยวี
<coughs> โอ้บีมาตั้งกลุ่มอะไรกูงงไป
เฮ้ยไม่ใช่ตรงบ้านตรงบ้าน
มีปุ่มไหม
บ้านซ้าย บ้านขวาบ้านน้ำเงินอะบ้านเนี้ย
โอเคพี่
Watch out!
ผมว่าอยู่ผมเห็นลูกกระสุนอยู่
ด่านฟ้าเหรอวะ
ทำไมมองไม่เห็นยิงมุมไหน
ไหนพี่มองไม่เห็น ไหนวะ
ขวาคนนั่นน่ะชื่อจีนคนไทย
เฮ้ยแต่มันยิงคมเว้ยนะ
เกิน
หรือว่าเรานิ่งวะ
ละเห็นละบ้าน ฟ้าแต่ฟ้าระเบียง
เออพี่เห็นละ ไปวิ่งได้พี่ล็อกให้
ไอบีเดิน ใส่มันอย่างเดียว
ไม่โผล่ โอ้ยซ้ายมา
อยู่ ข้างบน
Watch out!
ยากวินตรงเนี้ยเล่นยากอะ
ผมมาถึงละ
มันอยู่ปะ
อยู่พี่อยู่นี่อยู่
ของ
มันออกเหรอ
ข้างบนยังอยู่ทีละ ข้างบน VS ยังอยู่อ่ะเมื่อกี้
เอาเคลียร์ก่อนเคลียร์ VS ก่อน
หายไปไหนไม่รู้เงียบ
ไม่มีเลือด
หลังคา โอ้ยเพนกวินบังจอหมด
ออกก็ได้
แป๊บนึง
ไม่อยู่หรอ VS
มันได้ยินเสียงกระโดดแล้วก็หายไปเลย
เขาอยู่นี่เขาอยู่ นี่
Watch out!
ไม่ VS อะอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆวิน
โอ้ นู่นนู่นนู่นเนิน
Watch out!
เนินมันมีคน
นี่ตัวนึง
Watch out!
โอเคพี่ข้างบน
พี่ล็อกตัวนี้อยู่เผื่อมันวิ่งลงมา
ได้ยาไหมเจอยา
รู้จักลาคิว
จะน็อกข้างบนอ่ะขาดนัดเดียว น็อกหนึ่ง
พี่เล่นข้างใน ตรงไหนอยู่ข้างในเลยปะ
ผมอยู่ข้างในมันจบ
Watch out!
ฝั่งซ้ายใช่ปะ
เหมือนกันมีตัวนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
บีระวังข้าง หลังนะ
Watch out!
น็อกอีก
สวย
น็อกคู่ปะวะ
ไปบีเด้อ
ไม่ใช่สุด
แสดงว่าชุบได้
มีหมด ตรงไหนอะ
Watch out!
เห็นละ
โหสามกระบอก <laughs> ขึ้นไหม ทำไม
ไม่รู้สีปรับอะไรไม่
ปรับอะไรไม่ได้ปรับอะไรไม่ได้เลยเว้ย ว่าอยู่เอ้า ว่าตัวไหนยิงวินได้ ไหม หลังกล่องใกล้ๆตัวนี้
เวอร์ไม่น็อก
ครับ
Watch out!
เห็นแล้วยิงเลย พร้อมกัน นะหนึ่งสองสาม
โอ้ยพี่พลาด อ่า มาลากมาเลยมาลากมามาลากมา ลากเลย
ข้ามถนนไปแล้วลูกได้บีบีไปเรื่อยๆ มันไม่มาย้ำ
มันอยู่หลังนี้เราอยู่หลังนี้
มันย้ำละ
Watch out!
ยังไม่ยังไม่ยัง เพื่อนมันก็น็อก
อุ้ยอุ้ยดวงแข็งคือดวง ไรวีดวงแข็ง
ลงมาได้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 
เพียบ เลย
Watch out!
สวย
เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
ข้างบนเขาปะ
ใช่พี่โอ้โหจะลงไปก็ไม่ได้ลง
มันยิงล็อกพี่อยู่พี่วิ่งออกไป น่าจะ โดนเต็มเต็มเลย
แม่งเอ้ ย
เฮ้ยมันดึงกันได้
Watch out!
น็อกตัวแรกดึงกันได้
มันรักผม
อยู่นั่นแหละมันต้องมา เฮ้ยสวย เอ้าตัวเดิม เอาไม่ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ
ตัวเดิมไปชุบตรงไหนมาไม่รู้
โอ้วินหน้าพี่เพียบเลย วินหน้าพี่เพียบหน้าพี่เพียบเลย
เพื่อน เดินไปชุบแล้ว เดินไปดึงแล้ว พาไปขี่ปั๊บเบกยืนจ่อเพียบเลยบี
I'm recalling a teammate.
ต่างหาก
Thanks.
หายไปตัวหนึ่งอะ ซ้อนหน่อยได้ มันหายไปหนึ่งตัว
บีเล่น มันน่าจะไปชุบอยู่เสานู้นนะพี่
เนี่ยใครกินยาน้ำอะ
ไม่หมด
อืม
หมด
มานั่งทำอะไร
ว่าแล้วมันหายไปตัวหนึ่ง ครบเซตเลยบอกเลย
ซ้าย
โอ้นึกว่าจะไม่ตุย
Marked a location. Watch out! Marked a location. Watch out! Watch out!
โอ้ไม่น็อก
เห็นนั้นออกไหมพี่ ตัว มีสโมกขึ้น
Watch out!
ตรงนี้
Watch out!
วงนะ ต้องเข้าวงนะ
เฮ้ยคิมตาดีจังเลยทุกคน
Marked a location.
มีเห็นหน้า ตูสโมกแล้ว
หน้าพี่มีชิดเลย
Marked a location. Marked a location.
ข้างบน
โอ้ยบี
ไม่รู้โดนตรงไหนไม่ได้ขึ้นเลย
บนเขาเปล่า เฮ้ยโดนสวนนอกเลย วิ่งหน้าพี่ละ
Watch out!
ติดกำแพงละ ตัวนี้ไม่ใช่สองตัวแล้ว
ไม่ไหววะ เยอะมาก สองตัวเลย เรียบร้อย ตัดแล้ววะ
เดินสวนกลับมาจังหวะนี้เกือบน็อกนะครับ
สอง
Marked a location.
เพื่อนซัดคนเดียวเลย บอทหรือคนวะเนี่ย ตัวนี้น่าจะบอท ไม่ตุยด้วย เจอตัวละคนท้ายทุกคน เดี๋ยวน่าจะวิ่งฉีกขวามา
ยังไม่มีของเลย
ตกใจ ยัง เฮ้ยเมื่อกี้แบบเสียงนึกว่าอยู่นู่นนะ ดีนะ drop shot แล้วเขาแบบยิงไม่คม
ไปที่ชุบสิครับเพื่อนมีไหม
Watch out!
หมด
หมดแล้ว
ยิงแทบไม่โดนเลยอะ เล่นไม่เล่นอะไรแสงดรอป
ถ้ามาเอาซ้ายโฟมารับผมด้วยครับผมรอตรงนี้
เสียงลมเข้าไหม ไม่น่าเข้าอุ้ยใครมา
ไม่มีรถเลยอ่ะ
นี่ก็ปกติตรงนี้มันมีนะ
เจอละ เจอรถละ เพื่อนอยู่ไหน อืม
เจอคนนะเพื่อน
FW อ๋อไม่ใช่ FWD
คนเฉยเลยอะนึกว่าบอทเมื่อกี้ เขาวิ่งมานอนเขาไม่สวน สวัสดี พี่โจ้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปรับอิม ไม่ไป
อ่า
เดี๋ยว
ไกล
ผมรอ
รอครับได้ได้ได้
กับคนอื่นอ่ะเขาก็มาทางนี้กันไปทางนั้นคนเดียว
เรียกจานแซมเลย แต่อันนี่มาคนเดียวนะ อุ้ย
Marked a location.
เอาเลยครับซ้ายโฟ
เพื่อนยิงกันมันนั่นเนี่ย
เออนี่ตรงนี้ซ้ายโฟ ห้องน้ำห้องน้ำ
ในบ้านมีไหมวะ
เข้าไป ไปด้วย
เห็นแวบอยู่ในบ้าน
ไปไปไป
ไปดีเพื่อนกันเลย
เออแล้วทำไมมานี่อ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มารับ
เฮ้ยเฮ้ย
มายิงบอทกันเมื่อกี้ได้สามตัวครับบอท
คนหรือเปล่าในบ้าน คนจริง
ผ่านหายใจถึงพึ่งบอท
Marked a location.
นี่ไง นี่ไง
บ้านจุบเลยไหมเพื่อน
เพื่อนสิอย่างเงี้ยเพื่อนโล่งๆเพื่อนน่ะ
Marked a location. Marked a location.
เรียบร้อยโล่งเลย
ชิบหายแล้ว
ชุบเลยชุบเลยเพื่อนผมยัดเลย
จริงมึงชุบนะ
ได้ได้ได้
เนี่ยเดี๋ยวตรงเพื่อนสองตัวครับเพื่อนเอ้า
หมดแล้วยังอ่ะเพื่อน
I'm recalling a teammate.
ไม่ยัง เหลือตัว ช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อนนะ
หมดครับหมด
หมด
Thanks.
หมดใช่ไหม
แล้ว
หมดหมดหมดตีนี้หมด
โอ้
กระจอกอย่างวะตีนี้
ไม่ ผมช่วยมั้งเลยเดี๋ยวผมไปเก็บของตรงนั้น
เสียเวลาชิบหายเลยกูไม่ได้ยิงเลย
อืม
ไม่น่าไปเอาท้ายฟูเลย
ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษได้ไหมล่ะ
อืมเพื่อนก็ว่าเขาเกิน
นี่ถ้าอยู่นี่ได้ยิงอย่างงี้ มันๆเลยที่นี้
จ้องตัว
ยิงเดียวยืนวัดโล่งๆนี่ หมดแล้วน่าจะโมกุอ่ะ
บักเดินนะ
รู้ไหมเนี่ยสมมติที่มีเพื่ออิงคนเดียวเลยนะ
<laughs> รู้สึกมีพระคุณมากเลยตอนนี้เพื่อน
ลงไปแล้ว
ขวาก็บวกกันยับเลย
มีด้วย ทางเข้าวงอ่ะ อุ้ยเนาะ น่าจะตาย เหี้ยซ้ำไม่แตก ซ้ำไม่เจ็บมากเลย เราต้องไปแล้ว
ล้อวงขวาไหมโอ้บีบแล้ววะ เอาไงดีทุกคน
เหลือแค่ที่นี้หรือเปล่า หรือมีอีก
โอ้เหลือตัวเดียว
กับตัวเดียวปะตัวเดียวเอง ตัวนี้นะเดี๋ยวเจ้าเนี่ย
Watch out!
มายิงไปอะไร
ลากด้วย
พวกเกี่ยวแก้วแต่ดีจริงไง
<laughs> โอ้โหล่วงเฉย
ลากด้วยลากด้วย
เออพวกเกี่ยวแก้วแต่นี่ยิงไงแต่แก้ว
ไม่ทันอ่ะ
We're the best.
แล้วมันจริง
จริงจัดเลย
นึกว่าเขาจะอ้อมมาฝั่งนี้
มันจริงกันแล้ว คือมันเกี่ยวกับปุ่มมันอยู่ในปุ่มมา
อ๋อ
นึกว่าเขาจะอ้อมมาฝั่งนี้เติมโฟไดโนเสาร์มีใช่ไหมครับมีครับ
ยิงมาจนปุ่มมันต้องยิงแบบคือระยะโจ